ก็ผมจะแจกสองกล่องนะครับโดยให้คนในดิสมาเข็นฆ่ากันเป็นซ่อนหาใครเจอกูเป็นคนแรกตาแรกและตาที่สองก็เป็นคนที่ได้กล่องนี้ไปแค่นั้นเองผมไม่ขอใบ้อะไรเลยครับเพราะมันง่ายมากพวกคุณก็เอาตัวที่หาง่ายมาแล้วผมก็โอ้ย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 มีการใช้พลังคลื่นเต่าเกิดขึ้นโอ้ไม่นะจะไปเลย
ดู
ฉันเจอแล้ว
อ่า
อ๋อกูรู้แหละ นี่ไง
บ้าบอหรือเปล่า โอเคทุกคนก็มันมีกล่องใหม่เข้ามาใน
ไม่ไม่
ROV นะครับเป็นกล่อง skin Extreme แล้วก็ Ultimate นะครับโอกาสการออกอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยเขาเขียนไว้ในนี้นะ Extreme โอกาสออก ห้าสิบ Ultimate การออก ห้าสิบ ก็ผมจะแจก สอง กล่องนะครับโดยให้คนในดิสมาเข็นฆ่ากัน ก็จะมีชนามีปู่มีปอนมีเอ็มนะครับก็แบบรวดเร็วเลยแล้วกัน เพื่อที่จะหาคนที่ได้กล่องนี้นะครับก็เป็นซ่อนหาซ่อนหาใครเจอกูใครเจอกูเป็นคนแรกตาแรกและตาที่สองก็เป็นคนที่ได้กล่องนี้ไปแค่นั้นเองง่ายๆเลยผมเล่นเป็นตัวซินิเทียนะครับแล้วก็ตัวของแต่ละคนที่หาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกให้ผมจะเลือกให้เป็นเอาง่ายๆนะไม่ต้องยากอะไรมากมายเลย support ตัวไหนก็ได้เลือกเอาเลยตอนนี้เลือกเอาเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปไปตอนเข้ามาในเกมแย่งกันเอาเองนะ จ้องตัวไหนอยู่เห็นว่าตัว skill ไหนมันโกงหรือว่า
มึงร้องแน่ไอ้เหี้ยมึงยืนอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงจะทำอะไรกูไอ้เหี้ยมึงอย่าเอาเปิด map มาอย่างเดียวอะตัวอื่นกูไม่เป็นไรมึงจะเอาแก๊กมาดึงกูก็ได้ถ้ามึงคิดว่ามึงดึงโดนกูขอแบนแก๊กหนึ่งตัวขอแบนแก๊กหนึ่งตัว
ไอ้ตัวเหี้ยมึงยืนเลย อันติกบอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันที่กรอบทำอะไรได้
เปิดแมปไงพี่
เปิดทั้งตัวรอบๆเอาทั้งหมดก็เปิดตาไอ้
แล้วโหนมุดมุดไปหาเธอไง
มึงอย่าเอามาดิบอกไม่เอาตัวเปิด
เหี้ยแล้วหมด
map โอเคครับโอเคครับทุกคนครับและนี่ก็คือเหล่าผู้เข้าแข่งขันที่มาแย่งชิงกล่อง Extreme and Ultimate นะครับตัวที่เขาหยิบมาเอ็มมาจะเอาโอกาสไหนไปฆ่าวะเอ็มถามจริง
เดี๋ยวพี่ก็รู้เอ็กคิวผม
อ๋อเห็นแล้วใครที่เอาเลือดมานี่โคตรโง่จริงๆ
แล้วทำไมกูไม่พาไอคิว
ใครที่เอาเลือดมานี่โคตรโง่เลย
กูไม่ได้ออกกูไม่ได้ดูอะไรเลยกูเลือกเสร็จแล้วกูปล่อยเลย
ไอ้ยี่กลัวฟิกเกอร์มาทำเพื่อ
จบแล้วมาดูกันครับว่าคนแรกที่จะได้กล่อง Extreme ไปครอบครองนั้นก็คือใครนะครับผมก็อยากให้มันรวดเร็วนะก็ผมจะแอบในด้านทางด้านป่าซ้ายและป่าขวาเท่านั้นนะครับอ่าคนเดิมไม่ได้ซ้ำแล้วกันนะเพราะว่าอยากให้แบ่งๆกันหาได้ครับแค่นั้นแหละผมไม่พูดเยอะอะไรเยอะมากมายนะครับหาได้ครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะดูใน Steam Discord นะครับว่าตอนนี้อยู่กันที่ไหนนะครับตอนนี้เขาอยู่เลนกลางก็มีนะครับกิลเดอร์ปอนอยู่เลนกลางนะครับจิมมี่อยู่ตรง blue buff หรือ red buff วะ red buff ว้าวชานาก็เปิดหาเปิดหาเรื่อยๆเอาปลาไปตอนนี้ปอนปอนก็ปา skill โง่ๆไป มาดูน้องขนปุยเจออ่ะเปล่าน้องขนปุย
มาเร็วอโปอโป
อโปอาเจอเปล่า
อยู่อยู่ในป่าจริงปะเนี่ย
อยู่ในเขตป่าซ้ายและป่าขวาเท่านั้น
ของฝั่งมึงใช่ไหม
ฝั่งฝั่งไหนก็ได้ดิฝั่งไหนก็ได้ไม่บอกฝั่งไหนก็ได้รางวัลตั้งพันหนึ่งเพื่อนบอกง่ายๆได้ไงวะแต่ใบ้ให้ก็ได้ป่าที่มีตัวอะไรก็ไม่รู้อโปทาอะไรอโป
โป หาติโป
อโปทาอะไรหรอ
หนูทำหน้าที่หน่อย
อาปอทาอะไรอยู่
อะปอ
ขนปุยเพนด้า <laughs> โอ้ยมีอาตีมี่มาอีกตัวนึงน่ะ อาตีมี่มาอีกตัวนึงตีมี่อ้วงจังเลย
มันอยู่ไหนวะ
อาตีมี่ทาอะไรอยู่ตัวนั้นอาจี้เหลไฟเข้าไปในมาในผู้ไม้น่ะผมไม่ขอใบ้อะไรเลยครับเพราะมันง่ายมากพวกคุณก็เอาตัวที่หาง่ายมาแล้วผมก็ ไม่ขอใบ้อะไรแล้วกัน
อโป บัฟก็จะหมดแล้วหนูขอบัฟฟ้า
ขอบัฟฟ้าก็มาว่ะโอเคตอนนี้เขามาอยู่รวมกันสามคนนะครับแล้วก็มีคนที่ยืนอยู่คนเดียวคือชนาถ้าถ้าคนอื่นเจอเนี่ยผมคิดว่าชนาน่าจะไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่าอยู่ค่อนข้างที่จะห่างไกลความเจริญอะโปตีตีโปโปตีตีอึบ อึบ อึบ
โอ้
อึบ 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 อึบ
ไอ้โป
อึบเอ้ย
เย่
โอ้โหโอ้ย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 มีการใช้พลังคลื่นเต่าเกิดขึ้นโอ้ไม่นะจะไปเลย
อุ้ย มันเจอแล้ว
อ่า ใครจะได้ไปเอา และคนที่เจอก็เป็นคนที่ได้นะครับกลับไปจุดสตาร์ทครับปู่ไม่ต้องออกมาแล้วนะ
โปไปทุบหัวมันลูก
รอบนี้ปู่ก็มาเดินเล่นได้ไอ้ปู่ปู่โดนปู่ปู่โดนเจอผมได้เออเจอผมช่วยคนอื่นหาก็ได้แต่แค่ว่าไม่ต้องปิด damage พอใกล้ๆตายก็ปู่ก็ warp จวงมาเลยโอเคครับกลับไปจุดสตาร์ทครับรางวัลแรกนะครับกล่อง
ปูดาปูเด
Extreme ตกเป็นของปู่หมีนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าปู่จะได้ Ultimate หรือ Extreme นะจ๊ะทุกคนแพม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 เบอร์เดเตเดเต แอบไหนดีว่ารอบนี้ทุกคนช่วยผมคิดหน่อยดิ
โอ้ทำไมหนูไม่
ชนะแม่งอยู่ห่างไกลเกินเมื่อกี้
เฮ้ยติดได้ด้วยว่ะเอ็ม
เชิญหาครับเริ่มครับผมโปไอโปไอโปแล้วเมื่อกี้ตีอยู่ข้างๆคนนี้แปะแปะแปะอยู่
ไอ้โปมึงไปตีมันไหมโปเมื่อกี้
ไม่โดน
เหี้ยมึงไปตีมันไหน
ของโปโคตรขี้โกงเลยอ่ะทำผมตัวกระเด้งออกมาเลย
เอ๋
นั่น
แต่ถ้าไม่อยู่มันก็ไม่โดนอยู่ดีอะ มันก็ยากอยู่ มันระยะมันนิดเดียว
มันนอนมันไฟ ตื้อ
ถ้าอยู่ที่ดาร์กนี่กูจะโกรธสุดๆเลยนะ นี่ไงเช็ค
โอ้มึงเดินเฉียวเฉียวแล้วมึงตีบ้างดิ
ใครเขาอยู่ตรง dark กันนะอุ้ยเลือดลดโอ้ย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 เหี้ย dark นี่โอ้ยไม่ไหวแล้ว dark มึงแม่งแรงยิ่งหายนะเพื่อน
อัลลากาปรูโบรลิกสโม
dark มึงแรงมากเลย dark อ่ะเออได้จะตีเอ๊ะอ่ะ อ่ะ
เกิดเกิดความหลอนไปในจิตใจ
เออ นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็ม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 ใจเย็นเอ็มเอ็มใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเอ็มใจเย็น
โปไปตีให้ตายไหมสั่งสอนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็มโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตาย
ไม่โดนอะไรเลยพี่ตดลมเนี่ย
เอ็มเอ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปูโอ้ยโอ้ยโอ้ยปูโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ได้ทำเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนทั้งจิตใจเลยคือ
สถานที่ที่ผมอยู่นั้นเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีนะ
เฮ้ยโปไม่เอาอย่าไปตีเข้ามานี่
ผมจะใบ้เป็นกรสลพจน์นะครับผมเวลาและวาลีไม่เคยคอยใครนะครับ
เวลาเก่งไก่ไม่มีใครคอยมานี่มาไอ้โปมานี่มา
เวลาและวาลีไม่เคยคอยอุ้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 ยไอ้ขนปุยซิ่งว่ะซิ่งจัดเลย
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยโป ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีคนไม่ได้มอง minimap เหรอ
อุตส่าห์เปิดเบิกเบิกเนตรให้แม่งพวกโง่นี่แหละปู่แม่งก็รับปู่เอ้ย What? ซีเมเกนะก็ อาจจะอาจจะอาจจะขยับนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ไกลจากจุดเดิมมากมายเท่าไหร่
อ๋อกูรู้แหละ นี่ไง
บ้าบอหรือเปล่า
ไอ้โปมึงดู
เป็นไงเอ็มแม่นปะพี่ชี้เองแม่นปะ
มึงดูเนี่ยมึงดูแล้วมึงตีมันไม่ตายอ่ะ
เรียบร้อยเลยฮะทุกคนโอเคครับรางวัลที่สองตกเป็นของน้องเอ็มนะครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าผมก็อยากจะรู้แล้วว่าในกล่อง
ไอ้โป เหี้ยเด็กโป
Extreme and Ultimate เนี่ยมันจะได้ของดีสักเท่าไหร่กันเชียว โอเคทุกคนครับก็ใครที่หาบัตรเติมเกมอยู่ก็สามารถไปซื้อได้ในเว็บ
ไม่ได้ทำอะไร
SHIBASTORE นะก็เดี๋ยวผมเติมให้น้องเอ็มก่อนอ่าหนึ่งพันบาทไปเลยก็เป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คูปองอีกสองร้อยคูปองก็เอาไปถามอะไรก็เรื่องของเองเถอะโอเคครับได้ละของของของน้องเอ็มเข้าแล้วนะครับต่อไปไอดีปู่ปู่ให้ผมมาไหนๆอ่ะโอเคครับทุกคนครับเติมให้ปู่ก่อนเลยละกันอีก หนึ่งพัน บาทโอเคทุกคนตอนนี้คูปองเข้ามาในปู่แล้วเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งพันสองร้อย กว่าคูปองนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการซื้อกล่อง Extreme มาเลยหนึ่งกล่องนะครับมันจำกัดการซื้อนะก็คือมันซื้อได้แค่สองกล่องต่อ ไอ ดี นะครับก็ลองไปเกลือเกลือดูแล้วกันอีกสองร้อยปองปู่จะเก็บไปซื้ออะไรเดี๋ยวฮายาเตะก็ซื้อได้เนี่ยเนี่ยฮายาเตะ skin ใหม่
อืมหรืออะไรทำอะไรก็ทำไปเลยฮะ
นี่ครับ skin ใหม่มาแล้วนะครับตอนนี้ skin ใหม่เข้ามาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นฮายาเตะหรือว่าตัวอื่นๆก็ทุกคนก็อย่าลืมมาดูกิจกรรมใน ROV ด้วยนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็เปิดเลยโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบกูอยากได้ skin Extreme skin ไหนสุดหล่อต่อยตึง
กระเป๋าเต็มเหรอ
โอ้โหปู่ของกระเป๋าเต็มทำยังไงเนี่ยขายแม่งเลยเนี่ย
ขายดิขายไปเลย
สุดหล่อต่อยตึงวินาทีนี้ต่อจากวินาทีนี้ไปวินาทีหลังจากวินาทีนี้ไปนะครับเราก็
ไปเลย
หรืออะไรก็ได้มาคือ
จะทำการสุ่ม skin กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ultimate and Extreme แต่สำหรับผมแล้วมันคือกล่อง Extreme ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ปู่อยากได้อะไรปู่พูดมาก่อนเพราะว่าสิ่งที่ปู่อธิษฐานมันจะได้เสมอถ้าพูดกับผม
แอันติเมต
เอา Extreme เนี่ย Extreme อะไรก็ได้
โอ้จัดไปเฮ้ยผม
ปัว
เรียบร้อยอันติ
ให้
ทีมเอสทีมเอสทีม
เมตชัวร์
Extreme
เอสทีมเอสทีมเอสโอ้โหเอ
บะ
อุ้ย
สทีม
โอ้ย
สุดหล่อต่อยตึง
มารหัสแรกก็เอสทีมสักแล้ว
ตัวอะไรครับตัว
หลังจากนี้นะครับคุณก็ต้องบอกผมแล้วว่าคุณอยากได้ตัวอะไรในนี้นะครับคุณพูดมาอะไร
ล้อเลี้ยวก็ได้นะล้อเลี้ยวสวย
รอเรียวเหรอครับ
โอ้โหเด้งดิ
ล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวมีกระบอง
รอเรียกมีกระบอกยามนะครับก็อันนี้มันอาจจะอ่าผมอาจจะให้เขาสมหวังนิดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าจากที่เขาเล่นผมเห็นเขาเล่นซูก้าไงผมก็เลยอยากให้เขาได้ลิงนะครับผมก็เลย
กระบองเหมือนกัน
อุ้ยมีกรอบมีกรอบ
ให้เขาได้ลิงนะครับ
ไม่เป็นไรลิงลิงผมก็เล่น
ใช่เพราะปู่น่าจะเล่นเยอะกว่าปู่ไม่ค่อยเล่นล้อเลี้ยวหรอกผม
ไอ้ต่อ ต่อต่อไป
ผมเปลี่ยนกรอบให้เลยละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบที่แพงเวอร์ไงแบบพัง
ไม่อันข้างบน
อันบน
เฟอร์
หนูกรอบ
พี่อันบน
พังเฟอร์ไง
นั่นน่ะสีทองอ่ะ
อ๋อรูปโปรไฟล์เปลี่ยนเวนนี่ดึงมาทำไมวะ
เฮ้ย
มันปิดหน้าหมีอ่ะ
แม่ง
โอ้
ตกลงเฉยให้ปูปูไอ้เหี้ย
ฮัลโหล ใครก็คือใครครับคุณปู่
เขาเป็นหมอครับเขาอยู่ที่ประเทศลาว
ปู่ไหนวะเนี่ย ปู่หมี
อ๋อ
เขาเป็นคนไทยนั่นแหละ
เออแพนด้าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
อ๋อถ้าผมไม่กดเขาจะเขาจะโกรธไหมอ่ะ
แพนด้าอันดับหนึ่งแพนด้าอันดับหนึ่ง
อะไรเป็นด้านอันดับหนึ่งมาวะ
แพนด้า
ปู่ครับผมขออนุญาตไม่กดเลยนะครับ
ไม่กดไม่
ปูชมแพนด้าอันดับหนึ่งที่ปูกดเรื่อง
ไหม
เฮ้ยเพนด้าในคอมกูเล่นไม่ได้เพื่อนโทษที
เด็ด
โอเคครับก็เป็นอันว่าสิ่งที่ปู่ต้องการ skin Extreme ผมก็จัดให้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราไป ไอ ดีของน้องเอ็มกันเลยดีกว่านะครับ
เฮ้ย
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดีของน้องเอ็มไปที่เรียบร้อยเลยครับก็สิ่งหนึ่งที่เราสามารถพูดได้เลยว่ากล่องนี้ไม่ไม่หลอกนะห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงอะคือห้าสิบอะไม่หนึ่งก็สองแค่นั้นเองนะครับรอบแล้วเนี่ยเราเปิดไอของน้องน้องหมีในในกระเป๋านะครับรอบนี้เราจะเปิดในร้านค้าเลย อยากได้อะไรเอ็มเอ็ก
อยากได้อีกทีมครับ
จัดให้
เย้ เย้
เปิดเลยละกัน
กล่องนี้มันกล่อง ultimate หรือเปล่า
Extreme อันนี้
บอลมันขัดขาเห็นปะ
ไป ไปปิดคลิปเลยพี่ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
เฮ้ย ดีจังอ่ะ อยากได้บ้างอ่ะ
ได้ยอน ultimate น้ำตาไหลเลย
มาเหรอ
เฮ้ย skin สวยว่ะ
จริงจริง
พันพันสองร้อย
โอเคถือว่าดีอยู่นะครับทุกคนดีอยู่นะเอ็มดีอยู่นะจ้าบอยู่จ้าบอยู่โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สุ่มกล่อง Extreme and Ultimate นะครับก็ได้ Extreme หนึ่ง Ultimate หนึ่งก็โอกาสการออก ห้าสิบ ห้าสิบ นะมันออกศูนย์อันหนึงออกหนึ่งอันหนึงอ่ะก็ถ้าใครอยากเสี่ยงดวงก็ลองดูนะครับเพราะ Extreme แล้วมันมันเริ่มต้นเท่าไหร่วะ ปกติเริ่มต้นเท่าไหร่
Extreme ส่วนใหญ่จะสองพัน up
สองพัน up มันก็มีโอกาสให้คุณได้จับจองกันในราคาก็ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ถ้าอยากได้ก็ไปกดบัตรในเว็บ SHIBASTORE มาเติมรับรองดวงดีแน่นอนเพราะว่าบัตรใบแรกมันบัตร SHIBASTORE นะบัตรใบที่สองนี้บัตรจากที่อื่นครับบัตรจากที่อื่นที่เติมให้เอ็มมันบัตรที่อื่นก็เลยออกมาไม่ดีเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า